สวัสดีครับวันนี้ พามาชม6,600ครับเป็นรถเก่านอกครับ ตัวนี้ได้มาสภาพ เป็นรถนอกแท้ๆเลยนะครับ ยังไม่เคยใช้งานครับ
เลือกดีๆ เป็นไรค่ะ
เป็น6,600ครับ
แล้วเรากำลัง
ปั๊มกลมครับ
ก็ไปตัดผมดิ ตัดทำไม
ก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรื้อเช็คระบบเก็บรั่วซึมให้ครับแต่เครื่องนี้แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวตัด แผ่นคลัตช์ออกแล้วก็เปลี่ยนซุ้ม ให้ใหม่ครับ
ซึ่งจะเป็นพวกกางเกงไงเกงยีนอะไรทุกอย่างแต่งตัวให้เซ็กซี่ขึ้นเผยหน้าท้องของตัวเองเล็กน้อยแต่ดูแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องลดน้ำหนักอย่างหักโหม งดค้างดทานอะไร
เครื่องนิ่มมากเลยครับ
งดกินชาบูกับเพื่อน
ให้ดูเฟืองเกียร์ครับ
แล้วลงรูปในไอจีร้อยคอมเมนต์อีโมจิรูปไฟที่จะสื่อว่าจริงไหม
เฟืองเกียร์สวยครับแน่นมากเลย
อยู่ดีมีชีวิตไปละฉันแซ่บสมองเบอร์นี้
แทบจะไม่ได้
กลับมาขอคืนดีกับกูเดี๋ยวนี้
สึกร้อนเลยครับ ตรงหัวดำหัวคันเกียร์นะครับ สวยมาก
เรียนยอมรับว่า ไปเปลี่ยนในชีวิต
รถไม่ค่อยได้ใช้งานเลยครับ
เปลี่ยนตัวไม่ค่อยได้
สภาพสดมาก ตัวนี้เดิมทีมี torque ครับเดี๋ยวเราจะตัด torque ออกให้เป็นรถธรรมดาครับระบบ
เปิดฉากความรักใหม่
ให้เอาทัด
ต้องเรียนรู้ว่า
ให้เอา torque ออกระบบ
เจอตัว
ใช้ปกติครับ
รักเราจะชอบใจความเจ็บปวดเกิดจากตามแบบสากลโลก
ตัวนี้เป็น 6,600เต็มลำนะครับเกียร์6,600เกียร์ D7 ครับ ดูฝาไฮครับ ฝาไฮนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับยังเหมือนก็ไม่เคยได้ใช้งานเลย ปั๊มแดงนี่ใหม่เลย
แต่ถ้ามีหนังเรื่องเอียมันจะมีเหตุการณ์พิเศษบางอย่างที่ทำให้ตัวละครคิดได้
สภาพสดมากครับปั๊มแดงไม่ได้ แทบจะไม่ได้ใช้เลย แต่เราก็เช็คเปลี่ยนลูกยางให้ครับ สวยมากครับ
แต่ในชีวิตจริงมันอาจจะเริ่มจากการลุกไปขี้เท่านั้นแหละ
ดูเฟือง PTO ครับ เฟืองลอยกับเพลาปั่น PTO ก็
อืม
สวยครับ
ก็ต้องยอมรับแหละว่าตอนที่มีน้องมันก็มีความสุขจริง
ลูก PTO ก็ยังสวยครับ แขนคลัตช์ยังไม่สึกเลย แน่นนะครับ
แต่ไม่มีมันเราก็มีความสุขได้นี่หว่า
ข้างในนี่แดงแจ๋เลยครับ รถนอกเดิมๆเลย เราเช็คให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครับ เก็บรั่วซึมให้ ปั๊มขาวก็ ปั๊มขาวแท้นอกเลยนะครับติดรถมา
อยู่ดีๆเฟียก็คิดได้ว่า ลุคที่ดีที่สุดของตัวเองในตอนนี้อาจจะไม่ใช่ลุคที่คนอื่นชอบ แต่มันคือลุคที่ตัวเองสบายใจ
ท้ายสะโพกครับ
ลุคที่ไม่ต้องพยายามทำเพื่อใคร
สวยครับ
จะลุกขึ้นมาทำเพื่อตัวเอง
คือเช็คเปลี่ยนซีลให้ครับ
ลุกขึ้นมาจากความเศร้า
เครื่องท้ายสวยๆเลย
ลุกขึ้นมาใส่เสื้อกล้ามที่ตัวเองชอบ ลุกขึ้นมาเรียนภาษาเกาหลีที่ตามรอยซีรีส์วงของชาชา
ด้วยหมูสวยๆครับ
ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย
มาดูชุดเบรกครับ
ลุกขึ้นมากินชาบูกับเพื่อนเก่าที่บ่ายเบี่ยงมานาน ลุกขึ้นมาคีบสามชั้นสไลด์เพิ่ม
เบรกนี้ก็แทบจะไม่สึกเลยนะครับ
แล้วลุกขึ้นมาบอกกับตัวเองว่า
ตอนนี้ก็กำลังรื้อเช็ค
ลุคนี้แหละ
รั่วซึมให้ครับ เก็บรั่วซึมให้แล้วก็ เดี๋ยวจะประกอบเป็นตามสภาพไปครับแล้วก็เผื่อลูกค้าคนไหนสนใจตามสภาพ ทางนั้นเราก็ขายครับสภาพนี้ก็พร้อมใช้ได้เลย เรา มียางให้ ยางติดรถนะครับยางตามสภาพมากับรถแล้วก็ขอบ30แล้วก็มีบังโคลนให้ใหม่ ครับผมแล้วก็ชุดฝาครอบอะไรก็มีให้ครบครับ
ถึงแฟนแต่ละครั้งก็มีแต่จุดประสงค์แฝง ข้อมูลปลอมบ้างรูปปลอมบ้างหรือไม่คุยไปคุยมาแล้วก็หายไปบ้างทำไมไม่ลองใช้โอมิดูล่ะคะผู้หญิงนั้นนะคะมีความต้องการที่จะหาแฟนและมีจุดประสงค์ที่จะหารักแทนค่ะนอกจากนี้นะคะ
เปลี่ยนยางคู่หน้าให้ใหม่ครับแต่ยางหลังตามสภาพครับ ตัวนี้สวยครับ เปิดราคาที่ 360,000 บาทครับ ตัวนี้เช็คให้นะครับราคานี้คือรถที่เช็คให้นะครับไม่ใช่ตามสภาพ
ใช้ไลน์มีระบบที่คอยตรวจสอบและยืนยันตัวตนตลอดเวลา
แบบมาลงตู้แล้วก็ขายเลย
24 ชั่วโมงไม่มี robot เพราะฉะนั้นเชื่อถือได้แน่นอนค่ะ
ตัวนี้เราเช็คให้ครับรื้อเช็คให้ แล้วก็เปลี่ยนยางหน้าให้
สุดท้ายนะคะผู้หญิงในแอปนะคะยังมีความกระตือรือร้นที่จะเข้าหาก่อนทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาคอยใช้เวลาในการเดาใจหรือคอยค้นหาเลยค่ะอัตราการสละโสด
เครื่องแน่นมากครับคันนี้ลองติดดูแล้วก็เสียงนิ่มมาก
ตอนนี้นะคะเพียงแค่ขยับนิ้วแล้วก็ไปกดโหลดโอมิรับรองเลยค่ะว่าถ้าได้ใช้โอมิแล้วจะไม่อยากใช้แอปหาคู่อื่นอีกต่อไปเลยค่ะ
ก็มีเก็บรั่วซึมให้ครับเช็คท้าย สะโพกให้เปลี่ยนซีลล้อหลังสองข้าง เปลี่ยน ลูกยางปั๊มแดง ปั๊มขาวครับ แล้วก็เช็ค PTO ก็เครื่อง ก็มีถ่ายของเหลวครับ เปลี่ยนซุ้มคลัตช์ให้ใหม่แล้วก็แผ่นคลัตช์ใหม่ ครับผมแล้วก็ น้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยทั้ง ท้ายทั้งเครื่องเลยครับ เผื่อลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ราคานี้ตัวเปล่านะครับ360,000 บาทเราเช็คให้ เรา ถ้าคิดว่าแพงก็ผ่านได้ครับ ขอคนที่เข้าใจจริงๆครับเพราะว่ารถมันสภาพ สดมากคันนี้ มาสดมาสวยจริงๆครับ ถ้าไม่สวยเราไม่กล้าขายครับราคานี้ เพราะว่าระบบเนี่ยรถไม่ช้ำเลยระบบ ไฮดรอลิกเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยครับฝาไม่ได้ใช้งานเลย มาเดิมๆเลย ลูกค้าเผื่อบางคน บางท่านนะครับ อยากได้เป็นพร้อมอุปกรณ์เราก็มีอุปกรณ์เพิ่มเติมให้จะเป็นของใหม่หรือมือสองก็ราคาก็ว่ากันไปครับสอบถามได้ หางมือสองด้านหน้ามือสองเราก็มีครับหรือจะเป็นของใหม่เลยก็ว่ากันไปตามราคาครับ เราก็ติดตั้งให้ครับ ตามความต้องการของลูกค้าครับ ตัวนี้เป็นรถเก่านอกแท้ๆนะครับ เอกสารอินวอยครับ อินวอยก็เอาไปจดเป็นเล่มทะเบียนได้เลยครับ ขึ้นเล่มได้เลยแจ้งย้ายไปทางจังหวัดที่ลูกค้าต้องการจดเลย ตัวนี้จะเป็นเก่านอกเดี๋ยวจะมาดูเก่าไทยครับถ้าเป็นเก่าไทยก็ ประมาณนี้ครับ เก่าไทยเช็คเสร็จแล้วแล้วก็ลอกสี ตัวนี้ body เราเช็คเสร็จแล้วนะครับ เช็คเครื่องเช็คเกียร์เช็คท้ายระบบไฮดรอลิกทุกอย่าง เช็คเสร็จแล้วแล้วก็ ประกอบ แล้วก็ลอกสีครับตัวนี้เป็นงานลอกสีครับ ลอกสีก่อนทำสีครับ ทั้งคันครับเช็คทั้งคัน รถไทยเช็คก็จะแตกต่างกับรถนอกนิดนึง
บอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอน่ารักว่าเธอสวยเกินใคร
ตัวนี้จะเก่า เปรียบเทียบกันกับรถนอกไม่ได้นะครับเพราะว่ารถไทยเนี่ยเราได้มาถูกก็จริงเราต้องมาเช็คลงทุนเพิ่มเติมอีกเยอะครับ ข้อดีข้อแตกต่างต่างกันครับ แต่รถนอกเนี่ยคือมาตามสภาพนี้เราไม่ได้เช็คครับแบบเครื่องอะไรก็ไม่ได้รื้อครับ แล้วก็เช็ครั่วซึมให้ธรรมดาครับให้ใช้งานได้ปกติ แต่เดิมๆเขาก็มาสวยอยู่แล้วครับ ตรงนี้เราก็รับประกันอยู่ เครื่องแน่นครับเกียร์แน่นทุกอย่างแน่นหมด ก็เผื่อลูกค้า สนใจนะครับสภาพนี้ หรือจะให้ทำสีก็ได้ครับ ทำสีแล้วก็ ประกอบอุปกรณ์ ครับผม ชุดแขนลาก ชุดด้านหน้าชุดใส่หางนะครับเรียบร้อยให้ทางร้านเราจัดการให้ได้ มาคุยกันได้ครับ ชอบแบบไหน เราเปิดราคาชัดเจนนะครับ 360,000 บาทครับคันนี้ พร้อมใช้งานเลย 360,000นี่คือไม่รวมอุปกรณ์นะครับตัวเปล่า เผื่อลูกค้าท่านใดบางท่านต้องการอุปกรณ์ใหม่ก็ว่ากันไปครับอุปกรณ์มือสองก็ว่ากันไปครับตามราคา หรือก็ให้เปลี่ยนยางหลังใหม่ก็แล้วแต่ลูกค้าต้องการครับ เพราะว่าราคานี้เราเป็นยางตามสภาพครับที่มากับรถเลย แต่เราเปลี่ยนยางคู่หน้าให้ใหม่ครับ มีเบาะนั่งใหม่ บังโคลนใหม่ครับชุดฝาครอบก็ เรามีให้ครับเรียบร้อยประกอบให้เป็นตัวรถเปล่าๆเลย มีชุดเฟอร์นิเจอร์ครบครับ แค่ไม่มีอุปกรณ์หน้าหลังครับ ประมาณนี้ครับผมเผื่อลูกค้า สนใจตามสภาพนี้สั่งก็สั่งได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ยังว่างอยู่ครับ ยังไม่มีลูกค้าจองไว้ ก็ลงให้ชมดูครับเผื่อลูกค้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์ 089-7200943 นะครับ เบอร์นี้เลยครับผม ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับผมเพิ่มเติมยังไงต้องการอุปกรณ์ยังไงหรือตกแต่งตรงไหนอะไรยังไงก็ คุยกันได้ครับ อยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับเราทำตามสั่ง โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ